มาปีนี้
แม่เป็นคนจังหวัดแพร่แต่ที่แพร่ตักบาตรหมื่นรูปก็ยังไม่มี แต่ตอนนี้ที่โคราชแม่ย่าโมจะมีตักบาตรหมื่นรูปในวันที่เก้าโอ้โหดีใจมากชื่นใจมาเห็นอย่างนี้แล้วชอบมากแต่ก่อนนี่ต้องไปตามวัดแต่มาตรงนี้มาทำบุญให้คนผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดโคราชและจังหวัดใกล้เคียงมาตักบาตรร่วมกันนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะสำหรับการทำบุญนะคะทำบุญเมืองครบ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี แห่งโคราชแห่งนี้นะคะ พวกเราเป็นชาวระยองอยากที่จะมาร่วมที่พิธีงานนี้ แล้วก็ภูมิใจแทนคนโคราชนะคะ ที่เสียสละนะคะหน้าบ้านของท่านมีการตักบาตรแล้วก็ทำบุญให้กับพระสงฆ์ทั้งหมด หนึ่งหมื่น รูป ซึ่งเป็นอะไรที่มันสวยงามมากๆเลยนะคะ ณ วันนั้นเราคิดว่าคนชาวพุทธทั้งหลายน่าจะมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ เพราะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวค่ะ ขอบคุณแทนชาวโคราชนะคะ พวกเราชาวระยองภูมิใจแทนพวกคุณค่ะ ที่ได้มีงานนี้
มีความภูมิใจแทนชาวโคราชนะคะ
นะคะ เชิญชวนนะคะ เชิญชวนทุกคนค่ะ
ร่วมถวายบุญนี้ให้แผ่นดิน
เราจะรื้อพังจนให้หมดสิ้นไปสักทีเป็นเศรษฐี กันทุกคน ร่ำรวยสำเร็จ
แข็งแรงสมใจ
ตัวเราลิขิตไว้ได้ เอง สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบทุ่มสุดใจ
ต้องสู้ด้วยบุญจึงจะชนะ ต้องสู้ด้วยบุญจึงจะชนะ